ครับ ผมการันตีได้ครับ เพราะว่าผมมาจากอำเภอบ้านกรวด เพื่อที่จะมาออกรถที่นี่ครับ ง่ายจริงครับ
สวัสดีจ้าวันนี้พบกับพวงจ๋าอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเตรียมรถเป็น Toyota Revo ปี 2022 นะคะ คันนี้บอกเลยว่าลูกค้าประกอบอาชีพ ก่อสร้างนะคะ มีแค่หน้างานชัดเจนสัญญาอนุมัติลูกค้าเดินทางมารับรถทันทีนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปรอเตรียมรถรอลูกค้ากันเลยจ้า วันนี้รถมาเดิมๆนะจ๊ะ ถ้าขับเดิมๆยอมเดินดีกว่า ทางร้านไม่มีรอ จัดส่งลงล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้เลยจ้า ล้อทีขอบ 18 หล่อๆเท่ๆเลย ตอนนี้นะจ๊ะพวงจ๋าได้เรื่องงามยามดีปล่อยรถอีกแล้ววันนี้นะคะ ลูกค้าเดินทางมาจากไหนเห็นรถได้ยังไงเดี๋ยวเรามาทำการรู้จักลูกค้ากันเลยจ้าเดี๋ยวเชิญคุณพี่แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ ผมมาจากอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อันนี้พี่เห็นรถได้ยังไงคะพี่
เห็นในลิงก์นะครับ ใน
ในเพจ
เพจนะครับ
Facebook เนาะ
ครับผม
จ้ะ อันนี้พี่มาดูรถถูกใจ
ถูกใจครับ
มัดจำทำสัญญาทันทีนะคะ
ครับผม
อันนี้พี่ออกในนามอาชีพอะไรคะคุณพี่
ทำก่อสร้างครับ
ทำก่อสร้างนะจ๊ะ อันนี้พี่ทำสัญญานานไหมคะพี่อนุมัติ
ไม่นานนะครับ3 วันครับได้
3 วันได้รถเลยนะคะ
ครับผม
จ้ะ อันนี้คุณพี่ได้รับส่วนลดจากทางร้านเท่าไหร่คะ
รวมหมดแล้วก็30,000กว่า
ส่วนลด 31,500 บาทนะจ๊ะ เดี๋ยวการบริการของทางร้านเป็นยังไงบ้างคะพี่
ครับประทับใจนะครับ
จ้ะ
สมกับชื่อร้านนะครับ ออกรถง่ายๆนะครับ
ออกรถง่ายๆ
ครับ ผมการันตีได้ครับ เพราะว่าผมมาจากอำเภอบ้านกรวด เพื่อที่จะมาออกรถที่นี่ครับ ง่ายจริงครับ
เรียบร้อยนะจ๊ะกับการปล่อยรถช่วงบรรยากาศเช้าๆฝนตกพรำพรำนะจ๊ะเคสนี้ลูกค้าประกอบอาชีพก่อสร้างมีแค่หน้างานชัดเจนนะคะใช้แค่บัตรประชาชนแล้วก็ตรวจสอบหน้างานเท่านั้นจ้าลูกค้าเดินทางมาจากอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะมาถึงพวกเราที่กระสังกันเลยทีเดียวนะจ๊ะบอกว่าที่อื่นเขาไม่รับจัดของอาชีพก่อสร้างพวงจ๋ารับหมด ที่ไหนที่ไม่ยากนะคะมาเจอเรานะคะปกรณ์รถบ้านดังทุกคันผ่านทุกเคสนะจ๊ะไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะคะขอแค่ท่านมีอาชีพชัดเจนตรวจสอบได้นะจ๊ะทักสอบถามเข้ามาได้เลยทางช่องเพจ Facebook หรือว่าจะเป็นช่อง TikTok หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube นะคะหรือจะสายด่วนเข้ามา 0819679671 จ้าปกรณ์รถบ้านออกรถง่ายๆตามใจลูกค้าจ้า